ไปพิสูจน์กันค่ะทุกท่านทฤษฎีฝากเลี้ยงของแหม่มจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่น ลงทะเบียนคอกนี้ก่อนนะคะคลอดลูกค่ะ28 มีนา คลอด3ตัวค่ะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะคะเขามุดหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ จะเอจะเอ มี3รุ่นนะคะทุกท่าน3รุ่นเนี่ย รุ่นพี่นะคะแหม่มต้องแยกแล้วค่ะเดี๋ยวรอให้น้องๆเขาแข็งแรงนิดหนึ่งก่อน ยังอยู่ค่ะทุกท่านแหม่มเอามาฝากเลี้ยงได้7 วันแล้วนะคะ นู่นค่ะ ยัง2รุ่นนะคะนั่นน่ะ ลูกเขาเองแล้วก็ลูกฝากเลี้ยงนะคะอยู่รอด น่ารักมาก เนี่ยค่ะ สำเร็จนะคะ การฝากเลี้ยงหนู แม่บางแม่เลี้ยงหนูเลี้ยงลูกไม่เป็น ไม่สนใจทิ้งลูกนะคะเราก็เอามาฝากเลี้ยง อีกแม่หนึ่งนะคะโดยเฉพาะแม่หรือบ่อคุณที่เขาดูแลลูกเป็น เลี้ยงลูกดีเนี่ยค่ะเหมือนบ่อนี้ของแหม่มนะคะเลี้ยงลูกดีช่วยกันเลี้ยงลูกดีมากเลย เนี่ยค่ะ สำเร็จด้วยดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาชาแนลค่ะ วันนี้แหม่มจะมาย้ายลูกหนูค่ะทุกท่าน ลูกหนูบ่อนี้เนี่ยออกลูกมา 2-3 วันแล้วนะคะ แต่ดูลักษณะแม่แล้วเนี่ยจะเลี้ยงลูกไม่เป็น เพราะว่าลูกกระจายค่ะ อยู่มุมนี้นะคะ2ตัว แล้วอยู่มุมทางนี้อีกนะคะ แม่ไม่เอาลูกค่ะทุกท่าน น้องชายแหม่ม น้าเอกอะค่ะแนะนำว่าถ้าแม่ไหนเนี่ยเขาเลี้ยงลูกไม่เป็นเนี่ย ให้ย้ายหนูนะคะ ย้ายไปฝากเลี้ยงแม่อื่นที่ออกลูกไล่เลี่ยกันนะคะ แหม่มก็เลยจะมาพิสูจน์ทฤษฎีนี้ดูว่า ฝากเลี้ยงลูกเนี่ยจะโอเคจะรอดหรือเปล่า มาช่วยแหม่มย้ายลูกหนูกันนะคะ แหม่มเตรียมตะกร้ามาใส่ค่ะนะคะ แหม่มกำลังจะปรับปรุงบ่อขุนหนูนะคะ มันกว้างและใหญ่ ไม้หนีบหนูเนี่ยหนีบไม่ได้เลยค่ะหนีบไม่ถึงหมดแรงก่อนนะคะ จะแบ่งครึ่งหนึ่งค่ะ ก็จะได้ บ่อขุน2บ่อนะคะ จะแบ่งตรงกลางค่ะกำลัง หาช่างอยู่นะคะช่างยังไม่ว่างงาน อีก2 วันจะมาทำให้ค่ะ แหม่มจะใช้จอบตักเอานะคะ เนี่ยค่ะทุกท่าน ออกได้3 วันแล้วนะคะเนี่ย โอ้ นี่ค่ะ6 ตัวเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ไม่เลี้ยงลูกเลย มีบ่อคุณหนูแหม่มบ่อหนึ่งลักษณะอย่างเงี้ยนะคะลูกเกลื่อนกระจาย ผ่านไป3-4 วันเท่านั้นนะคะ กินลูกหมดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราเอาไปฝากเลี้ยงแม่ทางนู้นกันนะคะ บ่อนี้ค่ะทุกท่านออกลูกก่อนหน้านี้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ไอตัวที่แหม่มเอามาเนี่ยออกลูกได้3วันนะคะบ่อนี้เนี่ยนะคะลูก2รุ่นแล้วนะคะ รุ่นนู้นค่ะอีกไม่กี่วันแหม่มก็จะแยกแล้ว นะคะแล้วก็นู่นค่ะมีเล็กๆเนี่ยแม่ลงไปกกอยู่ค่ะ บ่อนี้เลี้ยงลูกดีมากนะคะเขาจะมุด แล้วก็กกลูก โดยตลอดไม่ออกมาเลยนะคะแล้วก็ช่วยกันกกค่ะ ช่วยกันกกนะคะช่วยกันกกทั้งหมดเลยทั้งพ่อทั้งแม่แม่ทั้งสองด้วยนะคะ มาค่ะ มาเอาลูกหนูลงกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ทฤษฎีฝากเลี้ยงจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะทุกท่าน ฝากเลี้ยงน้องหน่อยนะจ๊ะฝากเลี้ยงน้องหน่อย ฝากเลี้ยงน้องหน่อยจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่านหวังว่าน้องหนูทั้ง6ตัว น่าจะรอดนะคะอยู่กับแม่ฝั่งนู้นเนี่ย ไม่รอดแน่ๆแหม่มว่าเอามาฝากบ่อนี้ดูทฤษฎีฝากเลี้ยงจะเป็นยังไงเดี๋ยวแหม่มจะมาถ่ายทำให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ เอาละค่ะแหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะลาทุกท่านไปแล้วสวัสดีค่ะ